อะบาเมกตินถูกจัดเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติหรือ Natural Product เนื่องจากผลิตจากกระบวนการทางชีวภาพ โดยมีแหล่งกำเนิดจากกระบวนการหมักแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Streptomyces avermitilis ซึ่งเป็นแบคทีเรียในกลุ่ม Actinomyces ที่สร้างสารเคมีในตระกูลเอเวอร์เมกติน โดยได้จากในกระบวนการของการหมักและการเพาะเลี้ยงเชื้อนั่นเองครับอะบาเมกตินจัดอยู่ในกลุ่มเอเวอร์เมกตินหรือกลุ่ม 6 ตามการจัดกลุ่มของ IRAC IRAC ก็คือการจัดกลุ่มสารกำจัดแมลงและไรตามกลไกการออกฤทธิ์ สารบริสุทธิ์ของอะบาเมกตินที่เราใช้จะมีโครงสร้างโมเลกุลที่ผสมร่วมกันอยู่ด้วย คืออะบาเมกติน B1A และอะบาเมกติน B1B ซึ่งอะบาเมกติน B1A จะมีโครงสร้างคือคาร์บอน 48 อะตอม ไฮโดรเจน 72 อะตอม ออกซิเจน 14 อะตอม ส่วนอะบาเมกติน B1B โครงสร้างโมเลกุลคือคาร์บอน 47 อะตอม ไฮโดรเจน 70 อะตอม และออกซิเจน 14 อะตอม ซึ่งมีโครงสร้างที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย สารอะบาเมกตินบริสุทธิ์จะละลายน้ำได้ยากเมื่อนำมาใช้ทางการเกษตร จึงต้องผสมตัวทำละลายหรือว่า solvent ซึ่ง solvent ที่ใช้ผสมกับอะบาเมกตินคือ solvent เอทิลอะซิเตตหรือ solvent คลอโรฟอร์ม หลังจากนั้นก็ได้มาผสมสารที่แตกตัวในน้ำได้ดี เพื่อใช้พ่นบนใบพืช จึงทำให้อยู่ในรูปของ EC ส่วนใหญ่เราจะเห็นอะบาเมกตินที่เป็นชนิดน้ำและอยู่ในรูปของ WP และ WG คือชนิดผงและชนิดเม็ดนั่นเองครับกลไกการออกฤทธิ์ของอะบาเมกติน อะบาเมกตินจะยับยั้งการทำงานของระบบประสาทของแมลง ทำให้แมลงเป็นอัมพาตในทันที จากการสัมผัสหรือว่าแมลงกินเข้าไป เมื่อเป็นอัมพาตหรือกินไม่ได้ แมลงจะตายภายใน 2-4 วัน อะบาเมกตินยังมีฤทธิ์แทรกซึมผ่านใบพืชได้ดี โดยการแทรกซึมเข้าสู่เนื้อเยื่อ แล้วก็ลำเลียงไปตามใบพืชไปในส่วนต่างๆของพืชทำให้แมลงในส่วนอื่นที่ฉีดพ่นไม่ทั่วถึง ก็มีโอกาสได้รับสารด้วยเช่นกันครับ อะบาเมกตินกำจัดแมลงได้ดี มีชนิดใดบ้าง 1. ไรศัตรูพืช เช่นไรแดง ไรขาว ที่ชอบดูดกินเซลล์บนผิวใบ ทำให้เกิดอาการใบซีด 2. หนอนชอนใบ ที่ชอนเข้าไปกัดกินระหว่างผิวใบ 3. เพลี้ยไฟ ที่ใช้ปากเขี่ยผิวใบ แล้วดูดน้ำเลี้ยง ทำให้ใบติดไวรัสได้ง่าย 4. ไส้เดือนฝอยที่เข้าไปทำลายระบบราก ซึ่งทำให้รากเกิดเป็นปุ่มหรือปม ความเป็นพิษต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยง อะบาเมกตินจะมีฉลากสีเหลือง มีความเป็นพิษที่อยู่ในระดับปานกลาง หากได้รับในปริมาณที่สูง จะทำให้เกิดอาการซึม ช็อก ระบบหายใจล้มเหลว และภาวะกรดในเลือดสูง พยายามอย่าให้โดนตัวมากเวลาฉีดพ่น หรือควรใช้ชุดป้องกันสารเคมีในขณะปฏิบัติงาน ที่สำคัญควรเก็บรักษาในพื้นที่ร่ม ห่างไกลจากเด็ก และป้องกันการรั่วไหลลงสู่แม่น้ำ เพราะจะมีความเป็นพิษต่อสัตว์น้ำสูง การใช้อะบาเมกติน ควรใช้ในระยะที่แมลงกำลังระบาด หรือระยะป้องกันการระบาดได้ดี คือ แนะนำช่วงเริ่มแตกยอดอ่อนของใบพืชพ่นระยะนี้ 2-3 ครั้ง